การที่ปัจจัยที่ 3 ปัจจัยมาพร้อมกัน ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากแต่กลับมาเกิดในปีนี้ มันกำลังเป็นสัญญาณที่บอกอะไรเราหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่เลยครับ บอกเหมือนประเทศสเปนนะฮะ สเปนนี่นะฮะที่วาเลนเซียก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
คล้ายๆกันก็หมายถึงว่ามีความชื้นที่กลายเป็นมวลเมฆนะอยู่ในทะเลนะครับแล้วพัดขึ้นฝั่งวาเลนเซียนะในขณะที่กำลังก่อตัวรวมกันอยู่ในทะเลนะครับปรากฏว่ามี
ค่ะ
jet stream นะของเขานี่มีเพิ่มขึ้นมาอีกในชั้นบรรยากาศเนี่ยนะครับมีเจ็ตมีความเย็นนะฮะมีความเย็นที่ไหลมาจากทางตอนเหนือก็เรียกว่ามาจากขั้วโลกเหนือเลยนะครับพอมาถึงบริเวณนี้นะครับแทนที่จะผ่านไปนะปรากฏว่ามันหล่นจากระดับที่เรียกว่า
ค่ะ
2,000 เมตร สูงมากนะสูงกว่าที่เครื่องบินเราบินอีกนะหล่นลงมานะปะทะกับตัวทะเลซึ่งอุ่นกว่านะก็เกิดความชื้นเป็นมวลใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นมาอันนั้น 2ปัจจัยนี้นะครับก็เลยทำให้วาเลนเซียเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถนนกลายเป็นคลอง
ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเห็นจากรูปภาพข่าวนะครับรถจะ ลอยน้ำเต็มไปหมดเพราะไม่มีใครคิดเลยว่าสองแรงจะบวกกันขนาดนี้นะครับ
อ๋อ คือถ้าอาจารย์บอกว่าเรากำลังจะเป็นแบบสเปนแปลว่าเรากำลังอาจจะต้องเตรียมรับมือวิกฤตหนักกว่าที่เป็นอยู่
คือเรื่องสภาวะโลกร้อนนะครับเป็นสภาวะที่เรียกว่าเวลาเกิดแล้วนะครับจะหวนคืนกลับไปดีดังเดิมไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเราปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทุกวันนะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เวลาขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศได้จะอยู่ในชั้นบรรยากาศได้200 ปีนะครับ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้เราปล่อยอีกนะปล่อยอีก1กิโลนะมันก็ขึ้นไปอยู่ได้อีก200บวก1วัน200 ปีบวก1วันวันมะรืนก็ปล่อยไปอีก1กิโล ถ้าเรายังไม่หยุดการปล่อยให้เป็นเรียกว่า net zero นะฮะซึ่งเราคาดหวังว่าอีก30
ค่ะ
ปีข้างหน้านะเราหวังว่าจะทำได้
ค่ะ
เรามาช่วยกันทำให้มันเร็วขึ้นกว่านั้นได้ไหมเพื่อจะหยุดสภาวะที่แปรปรวนรุนแรงอย่างที่เราพบเนี่ยไล่ตั้งแต่ไหนฮะ แม่สายนะครับเชียงรายนะฮะพะเยาลำปางเชียงใหม่ลำพูน แล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
ยะลาปัตตานีนราธิวาส
คือถ้าเทียบกับการที่เราเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตในพื้นที่ภาคเหนือมาน้ำท่วมเหนือเทียบกับน้ำท่วมใต้นี่สาเหตุคล้ายๆกันไหมคะคือเกิดจากไอ้โลกเดือดนี่เหมือนกันไหมคะ
ใช่เลยครับเพราะว่าการที่อย่างถ้าพูดถึงที่แม่สายเชียงรายอันนั้นก็เกิดจากพายุยางินะครับ
ค่ะ
พายุยางิแต่แม่สายที่ถูกบวกเพิ่มก็คือการที่เราใช้พื้นที่ทำลายพื้นที่ป่าไม้ไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกพืชล้มลุกอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นก็กลายเป็นว่าไม่ใช่น้ำขุ่นๆเฉยๆนะกลายเป็นน้ำโคลนเลยนะเพราะฉะนั้นการมาท่วมนี่นะเวลาน้ำโคลนมามันก็ทั้งรุนแรงนะครับและสิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือว่าสิ่งที่เรากำจัดยากนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โคลนที่อยู่ในท่อระบายน้ำยังกำจัดไม่หมดเลยนะครับนะอันนั้นก็คือภาวะที่เรียกว่าเราก็ทำตัวเองด้วยนะไอ้ทั้งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปนะทำให้โลกร้อนขึ้นนะครับความแปรปรวนนี้มากขึ้นนะแปรปรวนนี้แปรปรวนมากขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้อาจจะเกิดขึ้นมา50
ค่ะ
ปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอย่างพายุแฮเรียสที่เข้าแหลมตะลุมพุกนี้นะครับก็
ค่ะ
เกิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 นะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่เกิดอีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยนานมาแล้วนะไอ้สิ่งนั้นล่ะความรุนแรงมันมีโอกาสจะหวนมาเกิดอีก
ค่ะ
แล้วสิ่งรุนแรงเหล่านั้นมันจะเกิดบ่อยขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยถ้าพูดถึงว่าสภาวะอย่างวาเลนเซียจะเกิดได้หรือเปล่านะครับ เราไม่มี jet stream แต่สิ่งที่เรามีก็คือลมหนาวที่มาช่วยดันอากาศนะครับแล้วเกิดมีพายุ
ค่ะ
ยังไม่เป็นพายุแต่ว่า2ลูกประกบทั้งทางด้าน อันดามันและทางด้านอ่าวไทยแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ 3แรงบวกเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดนะครับแล้วที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้าหากว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศยังมากแล้วเรายังปล่อยทุกวันแบบนี้นะครับมันจะเกิดบ่อยขึ้น
อ่าวไทยอ๋อ อืม น่ากลัวจริงๆนะคะอาจารย์ดังนั้นคำถามสำคัญเลยคือว่าหลังจากนี้เราพอจะวางแผนในระยะยาวได้ไหมสำหรับการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมถ้าวันนี้ปัจจัยเรื่องของสภาพอากาศที่เราควบคุมไม่ได้เราพอจะเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเตรียมเมืองเตรียมอะไรของเรารองรับไม่ให้ความเสียหายมันหนักอะไรได้บ้างอะคะ
น่ากลัว ครับก็คือ คนที่ทำงานทางด้านการศึกษาและออกแบบระบบระบายน้ำนะครับระบบระบายน้ำอย่างเรานึกถึงท่อลอดถนนนะครับเราก็ใช้ข้อมูลย้อนหลัง30
ค่ะ
ปีนะไปดูว่า30 ปีที่เคยเกิดนะ คาบการเกิดย้อนกลับแล้วก็ได้ค่าขนาดนี้แล้วก็เอามาออกแบบสะพานนะสะพานเราเลยยาว50 เมตรอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปนี้ไม่ได้แล้วฮะต้องเอาข้อมูลที่สั้นลงข้อมูลที่เกิดเรียกว่าเป็นภาวะสุดขั้วแบบนี้มาใช้นะครับมาใช้ในการออกแบบเพราะฉะนั้นการลงทุนทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆคงจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่องระบายน้ำจะต้องใหญ่ขึ้นเพื่อให้รองรับสภาวะความแปรปรวนของภูมิอากาศนะฮะข้อมูลที่เอามาใช้ในการออกแบบก็ต้องใช้ข้อมูลระยะสั้นข้อมูลที่สมัยก่อนนี่นะครับเราเห็นว่าข้อมูลที่เป็นสุดขั้วเนี่ยเราจะตัดออกไปเพราะว่าบอกโอ้โหมันไม่ได้เกิดอย่างนี้ขึ้นอย่างนั้นหรอกแต่เดี๋ยวนี้มันเกิดบ่อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องการลงทุนนะทำท่อลอดนะทำทางระบายน้ำเนี่ยครับจะต้องพิจารณาถึงภาวะโลกร้อนด้วยแล้วครับ
ค่ะ